ส่วนเรื่องนี้ครับคุณผู้ชมวุ่นกันทุกรอบจริงๆสำหรับการไปกดตู้ ATM เพื่อซื้อจองสลากกินแบ่งรัฐบาลล่วงหน้างวดวันที่ 1 และ 16 ตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับก็มีเหล่าผู้ค้าสลากรายย่อยที่พยายามจะไปกันก็จะเจอปัญหาทุกทีว่าคนนี้ขอจองคิวตู้นี้บอกว่าเนี่ยฉันเป็นเจ้าถิ่นแล้วก็กลายเป็นว่าในหลายพื้นที่หลายจังหวัดเกิดการทะเลาะกันหวิดจะวางมวยด้วยไปดูภาพครับ
ค่ะ
นี่เป็นคลิปเหตุการณ์ที่กำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากนะครับเมื่อหญิงสาวคนหนึ่งเธอเนี่ยแขนขวาหักนะ
อืม
แล้วก็ไปต่อคิวรอกดสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ตู้ ATM ของกรุงไทยจังหวัดลำพูนเธอบอกว่าเธอไปรอตั้งแต่ช่วง
ค่ะ
2 ทุ่มนะครับ
อืม
แขนก็หัก
ค่ะ
หอบสังขารไปรอตั้งแต่ 2 ทุ่มหวังว่าตอนเช้าเนี่ยจะได้กดเพื่อซื้อจองสลากกินแบ่งรัฐบาลจะได้เอาสลากไปขาย
อืม
แต่อย่างภาพที่เห็นครับเธอบอกว่าเธอมารอตั้งนานข้ามคืนอย่างเงี้ยจู่ๆมีมนุษย์ลุง2 คนมาปุ๊บแล้วก็แซงคิวเลย
เนาะ
มาแบบนี้เลยนะปาดหน้ามาเลยจนทำให้เกิดการโต้เถียงกันระหว่างสองฝ่ายแต่ลุงที่มาแซงคิวเนี่ยไม่สนใจนะครับ ไม่สนใจสาวคนนี้เลยแขนก็หักก็ไม่สนใจก็บอกถ่ายไปเลยไม่กลัวบอกว่าตู้นี้เนี่ยตู้กู
ค่ะ
โอ้
อ๋อพูดอย่างนี้เลยเหรอ
จองกันได้ด้วยเหรอ
เออ
นะฮะแถมยังบอกด้วยว่า กลัวไม่กลัวหรอกกลัวจะไม่มีกินมากกว่า สุดท้ายผู้หญิงรายนี้ที่แขนหักที่เธอไปร้องแต่ 2 ทุ่มนะครับก็ไม่ได้สลากในงวดนี้ไปขายนะโดนมนุษย์ลุงแย่งไป
ค่ะ อ๋อ
เช่นเดียวกับที่จังหวัดชัยนาทนะครับบรรดาพ่อค้าแม่ค้ากว่า 20 คนไปจับจองคิวหน้าตู้ ATM กรุงไทยตั้งแต่ช่วงเย็นของเมื่อวานนี้นอนรอกันข้ามวันข้ามคืนแต่ก่อนเวลาจะกดคิวนะทะเลาะกันแบบนี้อีก
ค่ะ
มีปากเสียงกันยืนเท้าสะเอวชี้หน้าด่ากันเลย
อืม
เรื่องของการลำดับคิว ก็เถียงกัน
ค่ะ
ฉันมาก่อนฉันเป็นเจ้าถิ่นฉันอยู่ตรงนี้มานานแล้วจะเอาก่อนน่ะ วิดเกิดการปะทะกันแบบนี้นะครับสุดท้ายก็มีคนกดจองได้แค่คนเดียวเท่านั้นไปฟังเสียงผู้ค้าสลากครับ
ระบบมันแย่มากอ่ะ แย่มากอ่ะ
แล้วคิดว่าปัญหาแบบนี้นี่โอเคไหมอยากให้แก้ยังไง
อยากให้แก้เลยคือทำหวยออกมาเยอะๆเลยทำหวยน้อยอ่ะก็คือ
เฮ้ยได้ไหมเอาลงเลยลงเลย
ถ้าทำหวยน้อยก็คือคนก็จะแยกกันไง
อืม
ถ้าทำมาออกมาเยอะๆยังไงก็ขายได้อ่ะ
โดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ต่างจากที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ เพราะว่ามีพ่อค้าสลากเดินทางข้ามอำเภอกว่า 70 กิโลเมตร มานอนเฝ้าตู้ ATM 2 คืน แต่สุดท้ายอดได้สลากไปขาย เพราะว่าระบบล่มค่ะ จนสิทธิ์จองโควต้าเต็ม ได้แต่วิงวอนรัฐนะคะว่าช่วยเร่งแก้ไขปัญหาจำนวนสลากไม่พอหน่อย
ก็ ผิดหวังครับ
อืม
มันก็บ่น่าจะ เป็นแบบนี้นะครับบ่น่า
ครับ
สิเฮ็ดแบบว่า คนมีบัตรจักคนจักคนนี่มันน่าสิเฮ็ดแบบว่าสิให้จักก้อนจักใบจังซี่ก็เจ็ดส่งมาทางไปรษณีย์ให้จังซี่แล้วก็โอนตังให้จังซี่นะครับ
อ๋อ คือจังมีโควตาจะคนก็เฮ็ดให้พอโควตาแล้วเนาะ
แม่นครับ
โอ้โหเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมเป็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะว่าคือทุกๆพื้นที่เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้แทบทุกงวด
ค่ะ
ทางพ่อค้าแม่ค้าสลากเนี่ยก็จะไปออกันหน้าตู้เพราะว่าอยากจะซื้ออยากจะจองสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไปขายแต่ประเด็นก็คือจำนวนเนี่ยมันไม่เพียงพอแล้วบางทีอ่ะเขาบอกเขาเป็นเจ้าถิ่นอ่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ฉันไม่อยากมานอนรอข้ามคืนข้ามวันอะไรอย่างเงี้ยฉันบอกว่าฉันกฎของฉันมาอยู่อย่างนี้อยู่แล้วตกลงกันเองในพื้นที่
โอ้ ค่ะ
กลายเป็นเหมือนกับ กฎหมู่อ่ะ
โอ้
แล้วก็กลายเป็นว่าอ้าวคนนอกคนที่ไม่ได้ไปกดตรงนั้นจะไปกดไม่ได้
กลายเป็นเรื่องเป็นราวทะเลาะเบาะแว้งกันแบบนี้นะคะนี่คือปัญหาจริงๆที่เกิดขึ้นนะคะอยากจะสำนักอยากจะที่จะสะท้อนให้กับรัฐบาลได้เห็นนะให้เข้ามาช่วยแก้ไขปัญหานี้หน่อยค่ะ
คือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คือกองสลากถูกไหมครับทางสำนักงานสลากเนี่ยบอกว่างวดวันที่16ตุลาคมปี65มีจำนวนสลากจอง
ค่ะ
517,460 เล่มโดยมีคนที่มีสิทธิ์ทำรายการ 158,863 ราย หมายความว่ายังไงครับหมายความว่าแต่ละงวดเนี่ยจำนวนสลากที่เขามีกับคนที่เขาอยากจะกดเอาไปขายเนี่ย
อืม ค่ะ
มันไม่สอดคล้องกันก็คือ มันจะมีคนที่ไม่ได้สลากอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับ นั่นหมายความว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะได้สลากไปเขาบอกว่าเป็นแนวทางที่ปฏิบัติแบบนี้มาต่อเนื่องอยู่แล้วในกรณีที่ว่ายังไงเกิดแบบอ้าวสมมุติถ้าเกิด มีสลากให้แสนคน
อืม
แล้วก็ให้แสนคนมากดอ่ะเกิดมีคนที่เขาไม่อยากเอาไปขายอ่ะ
ค่ะ
มันก็จะเหลือสลากเขาก็เลยบอกว่าก็เลยจำเป็นจะต้องมีคนมากกว่าจำนวนสลากที่มี
ใช่ อืม
พร้อมกับแนะนำบอกเอาอย่างนี้ถ้าเกิดมีปัญหามากก็แนะนำให้จองผ่านแอปเป๋าตังแทนสะดวกและก็รวดเร็วมากกว่าแต่ทีนี้ชาวบ้านก็มีการตั้งข้อสังเกตนะครับว่าควรจะมีการจัดระบบที่ดีกว่านี้หรือไม่
ค่ะ อ๋อ อืม
เพราะว่ามันหวิดจะทะเลาะกันบางกรณีเนี่ยทำร้ายร่างกายกันก็เกิดขึ้นมาแล้วนะครับจะต้องให้เกิดกรณียิงกันตายหน้าตู้
ค่ะ อืม
ATM หรือถึงจะมีการปรับมีการปฏิรูประบบกันใหม่
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นโจทย์สำคัญที่กองสลากคงจะต้องดูกันต่อไปนะครับ